อะไรกันครับเนี่ยมาแย่งเลนผมอุตส่าห์เลือกคนแรก mid กระดะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารีวิว
On my way. Retreat.
skin เอ้ย Arcade Kaisa ปิ้ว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 มาถึงก็โชว์เอฟเฟกต์เลยเป็นไง ลีซินอยู่นี่นะระวังด้วย
Retreat.
อยากได้รักอ่ะ เพื่อนอัพอะไรมาโอ้ เสียฮิวแล้วทำดีมาก เล่นตำแหน่ง mid lane นะเพราะว่าเอ้ย ทำไมห้าวแบบนี้ เสียดายอะเวล1 เอง
I like it here. I just might stay.
เพราะว่าสายาแย่งตำแหน่งเราเราก็เลยมา mid lane
Nothing.
อยากได้อะ แฟดเข้าไปตันได้ไหม เออ
First blood.
nice shot
Enemy
I return stronger than I
ทำดีทำดี
slain.
left. Monsters are everywhere.
มาทำอะไรกันเนี่ยเอ้ยเอ้ยมาว่ะ ช่วยด้วย แคเนน
Let's go.
You have slain an enemy.
เฮ้ย เดี๋ยวขอเก็บก่อน เอาได้นะ สวย
You have slain an enemy.
nice แล้วก็ skill 3ของเลียวน่าเขา buff มา ด้วยนะ
Top turret is under attack.
ระยะไกลขึ้น
Exploit them.
เอารักได้นะมี ultimate เยี่ยมมาก ตา ย
You are on a killing spree.
Hunted.
โอ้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 ย เฮ้ย
On my way. You have been
ไปช่วยไปช่วยไปช่วย ปิ้ว ได้นะได้นะ ได้ได้ เอาดัน minion ขึ้นไปก่อนก็ได้มา เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โอ้โดนล็อก
You have slain an enemy.
ลักต่อลักต่อ
Fear me.
Middle turret is under attack. Enemy slain.
ถอยมาเพื่อน เพื่อน มาเออมันต้องอย่างนี้พลังแห่งความสามัคคีสลับอันแทงปั๊มรีซิ ต
I like it here. I just might stay.
โอ้ยมันยังจะ โดนอีกนะ
Enemy killing spree.
เพื่อนเพื่อนตาย
Ally slain.
อุ้ย เฮ้ย ยำยำ หมูมูก็ได้
You're the I return stronger than I left.
นิดนึงนิดนึง
I am awake. Enemy slain.
กำลังไปช่วยนะข้างหลังข้างหลังลีซิ น
Top turret is under attack. An ally has reconnected.
มา อีกที เอา
You have slain an enemy.
จับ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 
Shut down.
สวยมากมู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 
Double kill.
เพื่อ น
You have slain an enemy.
อดทน ไว้ ไม
Danger slain.
่ เราแก้แค้นให้
Kill.
มาแล้วมา แล
You are on a killing spree.
้ว นิเวนมาดิ อุ้ย
I like it here.
Retreat.
I just might stay. You're the hunter.
On my way.
<laughs> หลบ skill ได้ โซนพื้นที่กันก่อนไหมพวกเรา เอ้าเพื่อน โหดีมันหนาเหมือนกันนะเนี่ย
Ally slain.
มันไปปิ้วอะไรตรงนั้นเถอะขอเอามานะแป๊บ
I like it here. I just might stay.
มา ตรงนี้มีมิดฟอร์ด้วย มืดอะเอาลักดีกว่า ลักล็อกแล้วด้วย คอมอน ลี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 แล้วน้อย ปิ้ว ไม่โดน นางรักอยู่คนเดียวอะเอาได้ สวยเพื่อน เปิดเต็มสูบ จะรอดได้ยังไง
Rampage. Bottom turret is under attack.
วับวับอีกแล้วค้าง เนี่ย เวลาค้างๆนี่เจอรีซินตลอดเลย เป็นผู้ใช้สแตนเลยไงอะฮะ หยุดเป็นละ
Monsters are
ก็มาดิครับ แทง มาอีกแล้วเหรอฮะ เอ้ย ว้า
Baron Nashor has spawned.
ย ลีซินกำหมัดแล้ว
You're
I return
นะลีซิ
unstoppable.
stronger than I left.
นกดแล้ว
Found your
โอ้ยบอบคอมโบ
Your team has slain the dragon.
I return stronger than I left.
Ally slain. Ally slain.
เอาก่อนเลย ยุ่ง
Enemy double kill. Double kill. You have slain an enemy.
เอ้าทำไมมาเนี่ ย
Ally slain.
อุ้ย
Exploit.
Triple kill.
ได้นะเพนตาเพนตา
You are on a killing spree.
มัน อุ้ยหลายคน มันเยอะมาก
Engage.
มันเยอะมาก มีคนมุ่งหน้ามาตรง นี้ไอ้มู
Enemy turret destroyed.
ช่วยด้วย สวยมากเพื่อน เอ้า ต้อง เสียตีเลย
You have slain an enemy. Ally slain.
อะไรครับเนี่ย
Enemy killing spree.
ไอ้ล้างมาล็อกโดนอีกแล้ว
Enemy slain.
ตายเลย
Enemy double kill.
ล้างมันรู้ดีจัง
Enemy rampage. Ally slain.
ราบิดไฟทีนี้เราจะยิงแบบไกลโพ้นเลย เปิด ได้ เปิดได้
Turret lost.
ยิงฟรีอีสปอร์ตตรงนี้ ไป
You have slain an enemy.
เฮ้ยไอ้มู
Enemy rampage.
Monsters are
มูก็ไป
Inhibitor turret is under attack.
มิดฟอร์มิดฟอร์
Enemy is unstoppable. Enemy slain.
ไม่รอด
Shut down.
แคนเนนเจ้าหนูน้อยให้ยา
Double kill.
ตาย
Enemy slain.
ได้ซื้ อ
You have slain an enemy.
มีลีซินตรงนี้
I like it here.
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
I just might stay.
ได้ครับ วิทอนเมลนี่ โอ้ยเจ็บ
You are on a killing spree. Shut down.
Shut down เปียวเปียวเปียวสีสวยมากเลย skill ไอ้มูเดินดุกดิกอยู่ตรงนี้รักก็อยู่นะ อยากได้รักอ่ะ เอารักเอารักเอารักแปดเฮ้ย
Exploit them.
มีคนแอบ
Killing spree.
<laughs> หายไปเลย เช็คก่อนเปียวลีซิน ไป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 ไอ้นี่มันแทง
Ally slain.
มันไปไม่ได้อ่ะ สวยสวยสวยได้หมดได้หมดตรงนี้ไอ้ยา
Rampage. Enemy turret destroyed.
เหลือใครเหลือลีซิน ไม่นะเพื่อนคิวไม่ ถึง
Enemy turret destroyed.
ลีซิน นายจะต้องตาย
Triple kill.
ชำระแค้นให้เพื่อน
Enemy double kill.
I return stronger than
You're dominating.
มา
Enemy killing spree.
สนย่าอย่างนั้นเห รอ
Enemy turret destroyed.
ตาย <laughs> มีแต่ความแหลกเท่านั้นที่จะพากชีวิตเราไปได้
You're godlike.
การบ้านแป๊บ
Danger. Nexus is under attack. Danger.
ครับครับครับ ครับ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 
Shut down. Nexus is under attack.
น่าจะแตกขอนแม่บ้านเขา นั่นไง GGWP ค่ะ
Victory!
ไก่แซ่บร้อนๆมาแล้วจ้า
Are you the hunter?
ให้ดูรอบๆ skin arcade สวยมาก โดยเฉพาะถุงน่องคือแสบตาสุดๆ ผมเป็นเกลียว แล้วก็มีปุ่มจอยสติ๊กด้วยนะตรงปีก เฮ้ย มี Nintendo Switch ด้วย เอ๊ะ ไม่ใช่ น่าจะเป็นเกมบอยมากกว่านะ Arcade Dragon Lane ที่สุขสันต์ไม่สุขสันต์แล้วมิดฟอร์ลงไป mid lane เฉย
Retreat.
บัมก็ไม่ มาซ้อนมาซ้อน
I like it here. I just might stay.
ปิ้ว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 โอ้ยระวัง passive ลึกไปเพื่อน มันตันได้เหมือนกัน
Engage.
มาช่วยหน่อย เฮ้ยได้ได้ได้มิดฟอร์มิดฟอร์ไอสองคนนั้นเลย
First blood.
Good day.
Double kill.
ยิงฟรียิงฟรีโอ
Enemy slain.
<laughs>
Enemy double kill.
เวล 2
Ally slain. Double kill.
นายซื้ออยู่ดีๆ ก็ได้ red buff ฟรีอีสปอร์ตอาริงาโตะนะยาวออกมาซ้อน
You have slain an enemy.
แล้ว
You're nothing.
ใครก็ได้
I like it here.
ใครก็ได้
On my way.
I just might stay.
เออสวยมิดฟอร์
Danger. The dragon has spawned.
เอ้ย ไปนะ
Ally slain. You are on a killing spree.
เอ้ ยจะโดนอีก ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
Ally
ไม่
It's a good day for a hunt.
slain.
no
You have been
เปิดได้ไหมเนี่ย อุ้ยสวยมากเลยกลาง อย่าไป target minion
You have slain an enemy. Double kill.
Nice shot ครับ
You
150 โก
First turret destroyed.
อี อ่ะมีวอร์ด ตีเลยตี เลย
Monsters are everywhere.
อาสกิอาซโย เจ็บบอกเลยว่าเจ็บมากโดนลุนคิงเอ้ย
Let's see what you're made of. I like it.
โอ้ย
Enemy slain. Enemy killing spree.
เฮ้ย โอ้มันติดท่าบล็อก ของไอเรีย
You are on a killing spree.
เฮ้ย skin แจ็คมันสวยล่อตาล่อใจมากเลยเนี่ย skin ใน Battle Pass
The dragon has spawned.
เอาหน่อยเอาหน่อย ไปก่อน skin สวย
Bottom turret is under slain.
กลับบ้านก่อนนะเอา ไปช่วยไปช่วย ก็ยังตาย
Ally slain.
I like it.
โอ้ยยกเฮดเต้า ติดโล่บ้ามาก
Enemy double kill.
ได้หมดได้หมด
Ally slain. Ally slain.
เสียเวลากับปั๊ม
Double kill.
ไปกันมิดฟอร์
Enemy slain.
Top turret is under attack. Exploit.
ยังอยู่ไหมเนี่ย จ๊ะเอ๋
Let's go.
ไปไหนจ๊ะ
Baron Nashor has spawned.
ไม่
You're dominating.
ขอเล่นนะ อาริงาโตอะไรโอ้โหเยอะมาก
Ally slain.
พุ่งไปด้วยความไวแสง
Enemy slain.
เอ้ยโดนจะโดนสตัน
Enemy slain.
มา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 
Double kill.
ไม่ได้สัก ตัว
Bottom turret is under attack.
จะมาแล้วจะมาแล้ว เตรียม ติดโล่ โอ้ยดอกอัพอีก
You're godlike.
เดี๋ยวด้วย
Double kill.
เอา
You're legendary. Ally slain.
ไม่สับใครวะเนี่ยตายไหมเนี่ย ตายวะ
Enemy double kill. Attack the dragon.
Monsters are everywhere.
อุ้ยข้างล่างมินเนี่ยนดันไปฟาร์มดีกว่าเอ้ย
Attack the dragon.
มาได้ไงเนี่ยมาจากไหน
On my way.
โอ้มาตายเลย
Unstoppable. Enemy slain.
โอ้ยระวังดาเลียมันแรงมาก เฮ้ยถ้าจับดาเลียได้คือได้ คิดว่าโหดมากนักใช่ไหมโอ้ยแฟตนี้เลยอะ ไปไหนวะ อุ้ยมุมน่ากลัวมาก
Ally slain.
<laughs>
Enemy double kill.
มาดิครับ
Double kill. You have slain an enemy.
Triple kill
Triple kill.
Quadra
Quadra kill.
เหลือใครอะ
Rampage.
Penta ดาเลียช่วยหน่อย เพื่อน
Let's see what you're made of.
Penta เพื่อน ฟิลล่า ฟิลล่า help me ย่าไม่ถึง เอ้า
Executed.
ทำไมเพื่อนไม่ช่วยเรา